สวัสดีครับ วันนี้เรามีปลามาใหม่นะครับหนึ่งลังนะครับ แต่เราจะมาเปิดดูว่า เราได้ชนิดไหนมาบ้าง เริ่มกันเลยครับ ตัวนี้เป็นปลาจากทางพม่านะครับ กล่องนี้ นี่นะครับ มีมา4ถุง น่าจะเป็น3ชนิด หรือ4ชนิดนะครับแต่เรามาดู ถุงแรกนะครับ เป็น เขียนว่าออนาติ ครับ นี่ครับออนาตินะครับ ไซส์ประมาณสัก4ถึง6นิ้วนะครับ จะรวมๆกันมา ตัวต่อไปนะครับ ถุงต่อไปเป็น ก็ออนาติเหมือนกัน นี่นะครับ ตัวนี้น่าจะมี6นิ้วนะครับ5-6 นิ้ว เหมือนเขาจะแบ่งไซส์มาให้เรานะ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็นออนาติ ตัวเนี้ยมีความผมมองว่ามีความเป็นเขาเรียก Sticktoad อินเดียครับ เพราะว่า ออนาติแหล่งเนี้ยคือ ที่คนจับเขาปักหมุดมา คือมันอยู่ภูเขาลูกเดียวกับไอตัว Sticktoad อินเดีย แต่แค่อยู่แค่คนละฝั่ง ก็ใครที่ชอบแนว สีเหลือง ต้องบอกว่าแนวสีเหลือง ไม่ควรพลาดนะครับ ชุดนี้ปลามีมาไม่เยอะนะครับ นี่ครับ แล้วไอ้ข้างหลังก็จะเป็น redfin ก็ยังเหลือ ตัวนี้ก็ยังเหลืออยู่นะยังว่างอยู่ แต่ปลาไซส์เล็กนะครับ ประมาณ3ถึง4นิ้ว ตัวต่อไปนะครับ อันต่อไป เบอร์มาครับ เบอร์มานิก้านี่ครับมาแล้วครับ5ถึง6นิ้วนะครับ โอ้ชุดนี้ปลาสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์มานิก้านะครับ เบอร์มานิก้าเนี่ยไอ้ที่เราถ่ายคลิปไปเมื่อ ช่วงที่แล้วว่าเฮ้ยปลามันจะมีมาแค่10ตัว ตอนนี้มีจองเข้ามาอยู่3ตัว ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่7ตัว ถ้ายังไม่มียอดจองขยับที่เหลือก็อาจจะเอาไปขายส่งนอกต่อไป เพราะว่า มันจำนวนปลามันน้อย มันน้อยแล้วก็แต่จะคัด ตัวที่ลูกค้าจองเอาไว้ก่อน แล้วก็ส่งให้ลูกค้า แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะส่งไปต่อนะครับ แต่ถ้าใครยังสนใจก็ยังสามารถจองเข้ามาอยู่ได้ และถุงสุดท้าย เป็นเพาชาครับ เพาชา4 ถึง 6 นิ้ว ตัวต่อไปเป็นบลูเพาชา ชุดนี้ปลามา4 ถึง 5 นิ้วชุดนี้ปลามาค่อนข้างที่จะฟอร์มสวยนะครับสีฟ้าจะเยอะหน่อย ข้างหลังจะเป็นแอนดิวครับ ตอนนี้ก็มีตัวใหม่ที่เข้ามาวันนี้เลยนะครับก็จะมีออนาติ เพาชาครับ blue เพาชาแล้วก็ burmanica ครับ3ตัวนี้ครับ อันนี้แถมไอไฟไอ ไอจุดแดงนี่น่าจะเหลืออยู่ไม่กี่ตัวนะประมาณ2ตัวมั้ง ประมาณ4 ถึง 5 นิ้วประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราเปิดกันมาหมดแล้วนะครับเราก็จะเอามาคัดอีกทีหนึ่งปลาเนี่ยมามันจะรวมกันมาใช่ไหมครับแต่ตอนที่เราคัดเนี่ย เราก็จะคัดเป็นเกรดไปว่ามันมีเป็นเกรดไหนบ้างแต่เราก็ ทุนมาเท่ากันแต่เราไม่ได้ขายทุกตัวนะครับไอตัวที่มันมีตำหนิมันเป็นพิการเราก็ไม่ได้ขาย ใช่ครับต้องเข้าใจด้วยว่าปลาขายก็คือปลาที่เราคัดแล้ว พอ ปลาคัดมันก็จะเป็นอีกเกรดนึงอีกราคาหนึ่ง ครับแล้วเราก็มาคัดใส่ถุงแล้วก็พวกนี้ครับจะเป็น เราจะคัดตัวใหญ่สุดแล้วก็ตัวเล็กสุดเพื่อที่จะมา เปรียบเทียบไซส์ว่า ในล็อตนั้นปลามันมาไซส์อันไหนบ้างอันนี้จะเป็นเบอร์มา ตัวนี้เป็นเพาชาครับเพาชาเล็ก 4-5 นิ้วแต่ถ้าใคร อยากได้เป็นปลาใหญ่ 6-7 นิ้วเลยตอนนี้ทางร้านก็ยังมีอยู่นะครับ เป็นออนาติตัวนี้แหล่งใกล้เคียงกับตัวสติ๊กโตที่เราได้มาจากอินเดียรอบก่อน ปีก่อนมั้งน่าจะปี2 ปีละ นี่ครับ ก็ประมาณนี้แต่น้ำไอ้ที่เห็นเป็นสีเหลืองๆเนี่ยก็คือเขาใส่น้ำยากันเชื้อรามา ตอนที่เราพักแล้วก็เราก็ใช้เหมือนกันนะน้ำยากันเชื้อรา โอเคครับ